สวัสดีค่ะบ่าวมืดไปตัดผมมา โอ้ บ่าวมืดไปตัดผมมา
แยกฝั่งเลย
แต่ก่อนผมตัดตรงนี้แหละ ผมมาอยู่นี่ผมไม่มีเวลาตัด
โอ้โห เหมือน
เชื่อบ่าวมืดจะหลอก
ทงรอเลยนะคะ
ลุงพลชิดซ้ายจ่าเอ็มชิดขวา
ไปบอก
ช่างเขาบอก
แล้วเดินหน้า
ช่างเขาถามผม
ถามว่า
พี่ไปทำไรที่ไหนมา
โอ้โหอิสราเอลก็บอกไปเลย บอกไปดิ
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นคนงาน
แม่นเขาเรียกว่าไป
ขุดมัน
ขุดมันว่าหนาใหม่ปะเนี่ยครับ
บ่ใหม่แต่นานแล้วใหม่หดแขนไปเลย
ไม่ไม่
ร้านตรงหน้าโรงเรียนนะ
ร้านร้านที่ลุงแบน
ร้านหน้าโรงเรียนมัธยม
ร้านมัธยมตรงไหนวะ
ซ้ายมืออ่ะ
ซ้ายมือ
ร้านร้านนั้น
นานมาอีกแล้ว
สาวกรีด
ทรงผมหล่อเท่
หมุนหมุนหมุนรอบหนึ่งรอบหนึ่งครับ
รอบคุณรอบ
เซ่เซ่เซ่
โอ้โห
เซ่
เออ
เอาไม้ก่อนดู
ฮะโอ้พอแล้ว
โอ้ยมือเห็นเนี่ย
น้ำตังใครน้ำตัง
ไม่แล้ว
มาตั้งดูดิ
ไม่รู้ ตัดใหม่ ตัดผมใหม่นับตังบอกว่าไม่รู้ ฮะ นับตังจำได้ไหมน่ะว่าใครลูก ใครอ่ะบ่าวมืด
เอามาไปหอน
ครับบ่าวมืดนะครับยังรอ
บ่าวมืด
ไปตัดผมใหม่มา
โอ้เขาใส่เยี่ยวไอ้พ่อมา
โดนหน้าผมมานี่
ค่อยดูไกลๆเมื่อกี้ค่อยนึกว่าลุงพล เอ้ยว่าเอ้าลุงพลประชุมอะไรกันด้วย
โอ้เขาเหลืออะไรไว้เนาะ
ทีมเก่าไหมล่ะ
เอาคือปตาสานี่
จับฝา
โอ้ยาย
ฮะ
ยายไม่ได้ไปเหรอ
ไปไหนคะ
ไปงานด้วยอ่ะ
ไปก็นี่ไง
ไม่ค่อยได้เห็น
เดี๋ยวเขาจำได้
ฮะ
เขาถ่ายรูปไปแล้วตอนลง
ก็ไปกับลุงไง
เหรอไปรถตู้
ไม่ขาขาไปไปรถรถลุงคันคันปิกอัพขามามา รถตู้
โอ้
ไปคันหนึ่งมาคันหนึ่ง
โอ้
บอกว่าสู้งาน
โอเคนะครับ
ไม่กลัว
เราเราก็ได้อิ่มบุญเนาะ
บอกไม่ใช่ผมทำงานกับคน
อิ่มบุญมาก เลย ยังไม่ถามเจ้ยเลยเจ้ยขึ้นรถคันไหน
เดี๋ยวต้องขอสูตรจากลุงนะ
รถ
พี่มืด
รถตู้เหรอ
ขอสูตรจากเรา นาใสคือเราเลยต่อไปนะ
อืม
ต้องรีฤดู
ขึ้นทันไหมรถ
รู้
รู้จักเคย
รีบ่ได้รีบ่ได้
รู้รู้สึกจะโอ้โหหล่อเกินหน้าเกินตาลุงพลเลยนะ
กระดิกกระดิกกระดิกบ่ได้เลย
นับตังยังงงฮะ
คำนี้แปลว่าหลานเนาะหลาน
นับตังยังงงเลยลูกใครเนี่ยนับตังใคร
ก็ประมาณนี้
ใครนะ
เราไปรีวิว
ฮะ
ไม่รู้นับตังค์
ไม่รู้จำไม่ได้หรอ
ไปดูใกล้ๆดิ
ไม่รู้ใกล้ๆสิไม่ใช่บ่าวมืดบอก
ไม่ใช่ลุงมืดเหรอ
ลุงมืดไม่ใช่เหรอ
ใช่
ลุงมืดตัดผมใหม่รอเลยจำไม่ได้
น้องนับตัง
จำบ่าวมืดไม่ได้
บอก บอกยังไงครับทรงทรงนี้ต้องวินเทจเหรอ
ตรงขัดใจผู้สาว
นี่ครับใจผู้สาว
เปิดข้าง
ส่งอะไรอ่ะ
ทำเอาหลานสาวงงเลยใครวะ
หลานสาวจำลุงไม่ได้เลยนะคะ นับตังค์จำไม่ได้เลยจำบ่าวมืดไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ตัดผมใหม่รอขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เห็น
ไม่เมื่อกี้พูดอะไรสาวๆนะ
อยู่กรุงเทพก็ตัดดีกว่านี้นี่ก็สมราคาเขาเลยแปดสิบ
อ๋อนี่มันโรงพยาบาลเนาะ
โอ้ทรงวินเทจทรงวินเทจว่าเนาะนี่คุณทรงเนาะคุณ
เต๋อตรงอะไรเต๋อ
เดี๋ยวจะอีกทรง
เต๋อพาไปตัดเลยฟิว
ไปตัดทรงไป
ไปตัดไป
อะไรบูฮอก
ส่งอะไรส่งมอฮอป
มีมีเรื่อง
หล่อไหมทรงนี้หล่อไหม
ยายนี่
ไม่หล่อเหรอ
เปิดร้านก่อนนะ
เปิด
น้
อะไรทรงเจ๊กเหรอลู
ำแข็งด้วย
เออน้
โคก
เอามาเอามาเลยเอาสามขวด
หรือหรือเตยไปตัดท่านขุน
ท่านขุนเออไป
ตัดลองทรงธรรมดาอยู่นะ
ท่านขุนเนี่ย
อะไรนะ
ำท่านขุน
เดี๋ยวดีซ้อยแล้วนะออกหน่อยๆนะ
แผนบอก
เข้าไปเลยเข้าไป
เรื่องข่อยก็ลืมคิดเนาะตัดท่านขุน
เลย
เป็นเรื่องอะไร
เหลือไว้ตรงกลางอย่างเดียวไง โอ้โหเนาะเจ้ากระดาษแสกกลางนะ
พอเป่า
ว่านางว่า
ไปตัดใหม่ก็ได้นี่
ต้องรอบหน้ารอบหน้า
แหวกตรงนั้นมาใส่พอดีเลย
ข้างนอกเขาก็จะหมวก
ผมแต่ละคนนะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ
สี่คนสี่ทรง
โอ้วันนี้เขาสิไปทางอย่างต่อเนาะวันนี้เนาะ
บอกมาเลยบอก
บอ
ว่าสิให้เทียบกับร้านเนี่ยนะ
โอ้เสียเที่ยวกัน
เลย
เทียบบ่ติดเทียบบ่ติด
นี่
โอ้ยเทียบ
คนทิศซ้ายอ่ะ
ใส่ไปเลย
หาเทียบปติดเลยบ่
ผมนะเทียบบ่ติด
อ๋อ ลุงยังมาลงรถ
อ่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่
โอ้ตัดผมใหม่
พี่นาที
แต่ไม่รู้ว่าลุงจะทำ
พี่นาที survey ยังครับ
อะไรต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกัน
survey ดูดูยังครับ
ไปไหน
survey บ่อดูยัง
เอ๊ะวันนี้จะมีการแข่งขันอะไร
ลึกเหรอ ตักแกงมาส่งหนึ่ง
นี่ดิ
เมื่อคืนเจ้ายังหาง
ฮะ
เปตอง
ไม่เป็นไรผมโดดคนแรกเหมือนน่ะ
ต้องให้จ่าเอ็มร่วมด้วยจ่าเอ็มยังไม่ได้กระโดด ฮะ
ไม่ได้
อย่าอย่า
จ่าเอ็มอ่ะ
แยงอย่ายุแยง
เอ๊ะ
ว่าอมบอระเพ็ดไปแล้ว
เออ วันนี้
เมื่อวานอมบอระเพ็ดก่อนก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งวันน่ะโดดน้ำครับ
เขาโดด
กระโดดน้ำจนตรงนั้นเตียนหมดเลยเห็นไหมน่ะนะ
survey มาหมดแล้วข้างล่าง
ข้าวกำลังตั้งท้องแล้วน่ะนะ
มือทำไมขับรถช้าแท้
น้องตัง
มาถึงพื้นที่นาแล้ว
ฮะ
ฮะ
น้องดำน้ำยังไงลูกดำน้ำยังไง
ดำน้ำแบบไหนลืมตา
ลืมตาลูกไม่ใช่ลืมตา
อุ้ยลืมตาด้วยเหรอวะสันเหยียบขี้หมานะลูก
เป็นควัน
นะอีสานผู้ไทยกระเทือน
ผู้ไทยกระเทิน
เดี๋ยวหนูจะเอาที่ดินน่ะโยนใส่มาเป็นปลาเลย
ดินค่ะ
ไปเล่น
เหยียบขี้หมา แอน
สีเล็บมันกระแด้งแล้วบอก
มันกระแดงแล้ว
กระแด้งแล้วเพิ่นบอก
โอ้
โอ้ยง่วงนอนแล้วพี่เน่เห็นหยังมากคือง่วงแท้เจ้า
เงาไหมเงาไหม
นับตังค์
เงาไหมลูก
ผู้ใดมาจุกไข่คือแท้
อยู่กับใครลูกอยู่กับใคร อยู่กับใคร น้องแอดมินน้อยอยู่ไหนลูก แอดมินน้อยอยู่ไหน
ป้าบิว
ป้าบิวหายแล้ว
เขาหายบริจาคป้าบิว
นู่น
นี่ป้าบิวอยู่นี่ไงนี่ป้าบิวอยู่นี่
ป้าบิวมา
เห็นบ่นี่หลานสาวถามหาเรา ลุงจะทำอะไรต่อนะลุงยังไม่ลงจากรถเลยนะคะ เอฟ ซี
เอ็มลุงนาที
ถามหาทุกคน
ยังเลยยังไม่นอนเลย
ถามหาทุกคน
ทำไมไม่นอน เอาไหนถามหาถามหาลุงเอ็มแล้วทำไม
อืม
ไม่ให้ลุงเอ็มกอดอ่ะ
เออ
ตีแล้วตีแล้ว
ถามหาเราไม่ให้กอด
ไม่
เขิน เขินแล้วนี่
เขิน
อาย
ถามหา
เหมือนยายนี่ก็มีออเดอร์มาส่งนั่นน่ะ
พี่ลุงเต๋อ
ออเดอร์มาส่งบอสนาทีนะคะ นี่อยู่นี่
มาส่งอะไรคะ
บอกเอามาส่ง เอามาส่งบอสเลยนั่นน่ะ
มันตัดตัดตัดป้าพี่วันนี้หนูจะจุดบรรทัดอีกบรรทัด
บรรทัดบรรทัด ประทัดไม่ใช่เหรือลูก
ประทัดไม่ใช่บรรทัด
อืมประทัดลูก
เอาไว้ขีดครับ
ประทัด
เอามาเขาไว้จุด
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอุ้ยขิงบ้านเลยเนี่ยขิงบ้านโอ้ยเป็นอยู่ตัวนี้อุ้ย ขิงบ้านนะคะ ที่ยายเอามาให้แม่ดาปลูก เป็นยูเดอร์นี่ งามมาก โอ้เป็นอยู่โอ้ค่อยแน่เนาะ ยายเอามาตั้งเยอะเลย ตอนนั้นเอามาให้แม่ดาปลูก เป็นยูเดอร์นี่
เอาค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ